นี่แอคเลย
พี่เขาขูดด้วยพี่โอม
ฮะ
เขาขับรถหนูขูด
จริงป่ะ
แล้วหนูยังไม่เคยขูดเลยสักครั้งตั้งแต่ออกมา
อุ้ย ตรงไหนคุณตรงไหน
ข้างหน้าข้างหน้า
อุ้ย
แพทริก ปวริศจอมทำลายล้าง ทำรถเพื่อนขูด รถสาวเบสก็ขูดเหมือนกัน ล่าสุดหนุ่มแพทริก ปวริศได้โพสต์ภาพขณะที่ไปเที่ยวกับเพื่อน สนิทของตัวเองพร้อมทั้งได้ขับรถของเพื่อนไป งานนี้เป็นรถปอร์เช่หรูสีขาว โดยมีการชี้บริเวณด้านหน้ารถ ซึ่งมีการขูดอย่างแน่นอนค่ะ พร้อมกับหนุ่มแพทริกได้ระบุข้อความว่า I'm sorry พร้อมแท็กเพื่อน ซึ่งถ้าย้อนกลับไปหนุ่มแพทริกเคยขับรถของสาวเบส ซึ่งเป็นรถหรูปอร์เช่เช่นเดียวกัน ที่เพิ่งออกมาจากศูนย์หมาดๆแต่สุดท้ายก็ได้พารถของสาวเบสไปขูดด้านหน้าเป็นที่เรียบร้อย จนทำให้สาวเบสงอนไปหนึ่งกลุ่มแต่สุดท้าย ตอนนั้นที่สาวเบสได้รักหนุ่มแพทริกจึงได้ให้อภัยนั่นเองค่ะ แบบนี้จะไม่เรียกว่าหนุ่มจอมทำลายล้างได้ยังไงกัน แต่ก็ต้องยอมรับนะคะว่าหนุ่มแพทริกเองเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่ชื่นชอบในรถอย่างมาก ก็น่าจะรักรถแต่ทำไมดูแลไม่ดีแบบนี้ หรือตอนสาวเบสก็รักสาวเบสเหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้รักษาเท่าที่ควรจึงได้แยกย้ายกันไปเหมือนกันค่ะหนุ่มแพทริก แต่มั่นใจนะคะว่าถ้าหนุ่มแพทริกเป็นหนุ่มที่รักเดียวใจเดียว และรักจริงจะต้องมีสาวๆมากมาย รอให้หนุ่มแพทริกไปจีบอย่างแน่นอนค่ะ เพราะสาวเบสตอนนี้ก็ชัดเจนแล้วว่าไม่เอาหนุ่มแพทริกอีกแล้วนั่นเอง ฉะนั้นก็ขอให้หนุ่มแพทริกเองได้ไปเจอสาวคนใหม่และรักจริงด้วยนะคะ เพราะใครๆก็ชอบผู้ชายที่รักจริง นอกจากหนุ่มแพทริกจะหล่อเท่แล้วก็ขอให้รักจริงเท่านั้นเพียงพอค่ะ ว่าแต่ครั้งนี้จะดูแลเพื่อนยังไงดี และรถของสาวเบสได้ช่วยสาวเบสซ่อม และดูแลหรือเปล่าคะหนุ่มแพทริก ยังไงก็ดูแลก่อนที่แยกย้ายกันก็ดีนะคะ ขอขอบคุณแพทริก the one you know และเบสคำสิงห์ ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ